สวัสดีสวีดัสชาว One Punch Man กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วกับก้อนในช่อง Yes I KORN ผู้นำสูงสุดของทีมเสื้อกล้ามก็ได้ถือกำเนิดไปที่เรียบร้อยแล้ว และนั่นก็คือตัวละครแทงท็อปมาสเตอร์ระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะครับ และในคลิปนี้ผมจะมาตามหาตัวละครแทงท็อปมาสเตอร์ระดับ เอส เอส อาร์ บวกตัวนี้กันนะครับ เรามาดูกันว่าแทงท็อปมาสเตอร์ตัวละครตัวนี้จะพาดวงให้กับเราหรือไม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้มาอยู่ใน ไอ ดี หลักนะครับ แต่เรามาอยู่ใน ไอ ดี Server แปด นะครับผมเรามาดูกันว่าการสุ่มในวันนี้เราจะเกลือหรือเปล่านะครับผม Let's go และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในตู้กาชาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับรูปร่างตัวละครแทงท็อปมาสเตอร์ตัวละครตัวใหม่ตัวนี้นะครับ และเราก็ได้เตรียมตัวดำไว้ครบอยู่แล้วนะครับผมถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบ อันนี้ก็จะเป็นการการันตีนะครับ ถ้าหากเราดวงดีเราก็จะได้ก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบนั่นเองนะครับ และในการสุ่มในครั้งนี้เราจะได้หินปลุกตื่นตัวละครในรอบกี่ใบนะครับ เรามาลุ้นกัน และผมก็มั่นใจเลยนะครับผมว่าในเดือนนี้นั้นผมก็จะมากับดวงเช่นเคยนะครับผมโอเคเรามาดูกันว่าเราจะสุ่มหาหินปลุกตื่นตัวนี้ในรอบกี่ใบนะฮะมาแล้วเราก็ประเดิมไปเลยนะครับผมใน สิบ ครั้งนี้ สิบ ใบที่เราใช้ไปสำหรับตัวดำของเราจะคุ้มค่าหรือไม่ในรอบแรกนี้ และสิ่งที่ออกมาก็ใน สิบ ครั้งแรกก็ไม่น่าเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ หรือว่าเป็นหินปลุกตื่นก็ไม่น่าออกมานะครับในรอบนี้ และในครั้งที่สองเราสุ่มไปในรอบนี้จะมีตัวละครหรือว่าหินพัฒนาฮีโร่ออกมาไหมเรามาลุ้นกันนะฮะ ยังไม่ออกมานะครับ แต่เราก็ได้เศษมาถึง ห้า เศษกันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะฮะ และรอบที่สามก็คือ สามสิบ ใบที่เราใช้ไปในรอบนี้ มีกระตุกนิดหนึ่ง และจะมีอะไรออกมาเซอร์ไพรส์ไหม ยังไม่มีนะฮะ แต่เราก็ได้เศษเยอะอยู่นะครับสำหรับ ห้า เศษแบบนี้ผมบอกเลยว่าก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ สี่สิบ ใบแล้วที่เราสุ่มไปในรอบนี้ และสิ่งที่ออกมานี่ไซตามะของเรา เรากดข้ามไปนะฮะ และสิ่งที่ออกมา Spring Master นะครับ และกดต่ออีกนะครับในรอบนี้เป็นรอบที่ ห้าสิบ แล้วนะฮะ ห้าสิบ ใบของเราสำหรับตัวดำของเราจะคุ้มหรือไม่ เรามาลุ้นในรอบนี้กัน กดไปและสิ่งที่ออกมานั้นเป็นระดับ เอส อาร์ ถึง สอง ตัวละครกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็กดไปแล้ว ห้าสิบ ใบและรอบที่ หกสิบ ใบแบบนี้ จะมีการันตีออกมาหรือไม่นะฮะ เรามาลุ้นกัน ปกติแล้ว หกสิบ ใบนี้ก็จะมีการันตีไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าหินพัฒนาหินปลุกตื่นแบบนี้นะครับ และสิ่งที่ออกมานั้นเป็นระดับ เอส อาร์ นะครับ ทำไมรอบนี้เราไม่การันตีนะครับผม ปกติในรอบ หกสิบ ใบนี้มันก็จะการันตีเป็นอะไรสักอย่างนะครับผม เป็นหินปลุกตื่นตัวละครหรือว่าหินพัฒนาแบบนี้ก็ออกมานะครับ โอเค และในรอบที่ เจ็ดสิบ ใบที่เราสุ่มไปนี้ จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม และกดข้ามไปเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วของเรามาแล้วครับผมเป็นแสงสีม่วงหนึ่งตัว นั่นก็คือตัวละครนะครับที่ออกมา คอมบุ Infinity นะฮะที่เราได้ในรอบนี้ และก็รอบที่ แปดสิบ ใบจะมีอะไรไหม แปดสิบ ใบแล้วยังไม่มีอะไรที่ออกมาเป็นแสงสีส้มเลยนะฮะเรามาลุ้นในรอบนี้ความเกลือของเราจะยังอยู่เหลือหรือไม่เรามาลุ้นกัน มาแล้วเป็นแสงสีส้มแล้วนะครับผมทุกคน และแสงสีส้มแบบนี้จะมีอะไรที่ออกมาเป็นหินพัฒนาฮีโร่นะฮะก็คือว่าดีอยู่นะครับผมถ้าเป็นตัวละครนี้บอกเลยว่าแย่สุดๆนะครับเพราะว่าตัวละครแทงท็อปมาสเตอร์นี้มันหาง่ายมากนะครับสำหรับร่างแรกและสิ่งที่เราตามหาก็คือหินปลุกตื่นตัวละครนะครับรอบที่เก้าสิบใบนะครับผมยังไม่ถึงร้อยนะฮะ และกดข้ามไปในรอบนี้ลูกพี่ไซตามะของเราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้กับเราไหมไม่อีกแล้วนะครับผมเป็นแสงสีส้มอีกแล้วมาสองรอบติดแบบนี้หรือว่าจะเป็นหินปลุกตื่นหรือเปล่าและสิ่งที่ออกมาเป็นตัวละครนะครับผมระดับ เอส เอส อาร์ ปกติก็คือแทงท็อปมาสเตอร์ตัวนี้นี่เองนะฮะซึ่งตัวละครตัวนี้มันหาง่ายมากนะครับผมสำหรับสายฟรีก็มีได้นะครับ โอเคและในรอบที่หนึ่งร้อยใบแล้วนะครับผมเรามาดูกันว่าในรอบนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราหรือไม่หรือว่าในรอบหนึ่งร้อยใบเราก็จะได้หินพัฒนาหินปลุกตื่นพวกนี้หรือเปล่านะฮะเป็นระดับ เอส อาร์ ออกมาและสิ่งที่ออกมานั่นก็คือยังไม่มีนะครับผมโอเคและต่อไปก็คือหนึ่งร้อยสิบใบนะฮะหนึ่งร้อยสิบใบลูกพีไซตามะของเราจะพาดวงให้กับเราหรือไม่นะฮะในรอบนี้ซึ่งผมบอกเลยว่าในเดือนก่อนๆนั้นผมดวงดีมากนะครับผมได้ตัวละครไม่ถึงการันตีหลายตัวอยู่นะครับผมโอเคกดไปในรอบนี้หนึ่งร้อยยี่สิบใบจะมีอะไรออกมาหรือไม่เรามาลุ้นกันและสิ่งที่ออกมามีไหมแสงสีส้มอ่ะ ยังไม่มีนะครับแล้วก็ได้เศษอีกมาเพิ่มสามเศษนะครับหนึ่งร้อยสามสิบใบของเรา ตัวดำของเราจะคุ้มค่าหรือไม่ในรอบนี้หรือว่าจะได้การันตีหรือเปล่า หนึ่งร้อยสามสิบใบของเรามาแล้วเฮ้ยมาแล้วนะครับผมสำหรับหินปลุกตื่นตัวละครแทงท็อปมาสเตอร์ระดับ เอส เอส อาร์ บวกผมบอกเลยว่าดวงของผมนั้นดีสุดๆเลยนะครับผมจากเดือนก่อนแล้วผมก็ดวงดีมาเดือนนี้เราก็ดวงดีอีกเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับถ้าเป็น ไอ ดี หลักที่ผมสุ่มบอกเลยว่าน่าจะเป็นการันตีอย่างแน่นอนนะครับโอเคและแล้วเราก็ได้หินปลุกตื่นตัวละครแทงท็อปมาสเตอร์ระดับ เอส เอส อาร์ บวกมาแล้วนะครับเราก็สุ่มตัวดำได้หนึ่งร้อยสามสิบใบก็ได้หินปลุกตื่นตัวละครตัวนี้ได้นะครับผมเป็นดวงดีของผมนะฮะเพื่อนๆสุ่มได้ในรอบกี่ใบก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเรามาขิงกันมาอวดกันได้นะครับ โอเคและตอนนี้เราก็อยู่กับหน้าตัวละครแทงท็อปมาสเตอร์ระดับ เอส เอส อาร์ บวกได้ไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการปลุกตื่นตัวละครตัวนี้กันนะครับโดยการประสานรูปภาพตรงนี้กันก่อน เราก็กดไปนะครับรูปภาพแรกแล้วก็กดประสานไปแล้ว และรูปภาพที่สองกดตามไปนะครับรูปภาพที่สามพลังก็เด้งไม่ค่อยเยอะนะครับผมเพราะว่า ไอ ดี ในเซิร์ฟเวอร์แปดนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับผมโอเคและทำการปลุกตื่นตัวละครกันนะครับปลุกตื่นแทงท็อปมาสเตอร์ของเรา ในการโจมตีสองตัวละครในแนวตั้งแบบนี้นะครับผม และการโจมตีของตัวละครตัวนี้มันสามารถลบโล่ไม่ย่อท้อของเกรุการชุบได้อีกด้วยนะครับเป็นอะไรที่โหดและก็สุดยอดมากเลยนะครับผม และนี่ก็คือตัวละครแทงท็อปมาสเตอร์ของเรา ซึ่งผมบอกเลยว่าตัวละครแทงท็อปมาสเตอร์ระดับ เอส เอส อาร์ บวกนั้น ก็มีรูปร่างที่ไม่ค่อยต่างอะไรจากร่างแรกตัวนี้เลยนะครับ นี่ก็คือร่างแรกที่มีท่ายืนแบบโหดๆหน่อยนะครับผม แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นร่าง เอส เอส อาร์ บวกก็จะมาแบบขรึมๆแบบนี้ แล้วก็ดูน่ารักหน่อยนะครับผมสำหรับหน้าตาของตัวละครตัวนี้ โอเค และเราก็ทำการอัพดาวตรงนี้กันเลยนะครับ อัพแบบสดๆตรงนี้กันเลย โอเค ตอนนี้มันก็สุดแค่ประมาณ สาม ดาวนะครับผมไม่สามารถที่จะทำขึ้น สี่ดาวได้นะครับ ในวันแรกแบบนี้สำหรับสายฟรีของเรา โอเค และนี่ก็คือตัวละครแทงท็อปมาสเตอร์ระดับ เอส เอส อาร์ บวก ตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟไทยของเรานะครับผม และตัวละครตัวนี้เพื่อนๆชอบหรือไม่ หรือว่ามีอะไรอยากบอกกับตัวละครตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ไว้ผมจะมาอ่านอย่างแน่นอนนะครับผม โอเค และในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน See you next day. Bye bye.